สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ 4 จุดเด่น แบบกระชับได้ใจความกับรุ่นนี้เลยครับผม Corolla Cross รุ่น GRsport นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับในส่วนของ Corolla Cross รุ่น GRsport มีให้เลือกถึง 3 เฉดสีแบบพิเศษกับสีดำ สีขาวมุกหลังคาดำ สีแดงหลังคาดำ มาพร้อมด้วยราคาเริ่มต้นที่ 1,254,000 บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับจุดเด่นแรกนะครับกับดีไซน์ภายนอกที่มาพร้อมด้วยในส่วนของกระจังหน้านะครับ ดีไซน์แบบสวยงามหรูหราทันสมัยนะครับมาพร้อมด้วยชุดสเกิร์ตหน้าแบบดีไซน์สปอร์ตนะครับแล้วก็ยังมีนะครับในส่วนของไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์และไฟส่องสว่างกลางวันหรือ Daytime Running Light นั่นเองครับ <coughs> ซึ่งนะครับในส่วนของตัว ด้านหน้าก็ยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ กระจกบังลมหนาแบบกันเสียงรบกวนหรือว่า Acoustic Glass นั่นเองครับ นอกเหนือจากด้านหน้าที่ออกแบบพิเศษแล้วนะครับ ด้านข้างก็เป็นอีกหนึ่งการออกแบบดีไซน์พิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วสไตล์ GRsport มาพร้อมด้วยกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าและพับเก็บอัตโนมัติพร้อมระบบ Reverse Link และไฟเลี้ยวนั่นเองครับ ยังมีในส่วนของชุดตกแต่งสเกิร์ตทั้งในส่วนของด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบพิเศษสำหรับรุ่น GRsport นั่นเองครับ ยังมีนะครับในส่วนของหลังคาสีดำพร้อม moonroof แบบไฟฟ้าทำให้ตัวรถดูสปอร์ตหรูหรามีระดับมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวครับ สำหรับดีไซน์ที่โดดเด่นในส่วนของด้านหลังก็จะมาพร้อมด้วยชุดไฟท้ายแบบ LED Light Cladding มาพร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED แล้วก็ยังมีในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังที่ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตสวยงาม พิเศษสำหรับในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายหรือด้านหลังนะครับ ก็จะมาพร้อมด้วยสัญลักษณ์ hybrid และ GRsport ทำให้ตัวรถดูดุดันสวยงาม แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แบบพิเศษมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวครับ สำหรับจุดเด่นที่ 2 กับการออกแบบดีไซน์ภายในให้ดูสวยงามโดดเด่นนะครับ มาพร้อมด้วยการออกแบบเบาะนั่งแบบพิเศษโดดเด่นด้วยสัญลักษณ์ GRsport พร้อมเบาะคนขับปรับไฟฟ้าแบบ 8 ทิศทางนะครับมาพร้อมด้วยนะครับในส่วนของปุ่ม Push Start และสัญลักษณ์ GRsport นะครับให้ดูเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ยังมีในส่วนของหัวเกียร์แบบหุ้มหนังมาพร้อมด้วยชุดพรมปูพื้นบริเวณ วางเท้านะครับพร้อมสัญลักษณ์ GRsport นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของกล้องมองรอบคันแบบ 3D หรือ Panorama View นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Bluetooth USB ซึ่งเพิ่มในส่วนของความสะดวกสบายการใช้งาน ยังมีในส่วนของตัวพวงมาลัยที่เป็นแบบควบคุม พวงมาลัยผ่าน มัลติฟังก์ชันนะครับซึ่งก็จะมีการควบคุมที่ง่ายปลอดภัยแล้วก็ขับขี่ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวสำหรับความสะดวกความสบายในส่วนของอุปกรณ์ภายในที่ดีไซน์โดดเด่นให้เหนือระดับกว่าที่คุณคิดเลยทีเดียวครับ สำหรับจุดเด่นที่ 3 กับสมรรถนะในการขับขี่ ซึ่งมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตร พร้อมระบบ hybrid ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 122 แรงม้าเลยทีเดียวครับ รองรับน้ำมันการใช้งานแก๊สโซฮอล์ E20 ซึ่งคุ้มค่าคุ้มราคา ทั้งในส่วนของตัวแบตเตอรี่ hybrid ยังรับประกันให้ถึง 10 ปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของตัวระบบเครื่องยนต์ที่ทำงานร่วมกันให้ทั้งในส่วนของความแรงประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคา ซึ่งมาพร้อมด้วยสมรรถนะการขับขี่ที่ดีด้วยโครงสร้างแบบ TNGA นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเซตช่วงล่างทั้งในส่วนของโช้คอัพกอยสปริงต่างๆ ให้ ทำงานสมดุลนะครับ เกาะถนนนะครับ จุดศูนย์ถ่วงต่ำ แล้วยังมีในส่วนของการควบคุมตัวรถที่ง่ายประหยัดน้ำมันอีกด้วยครับ สำหรับจุดเด่นสุดท้ายกับระบบความปลอดภัยที่มีให้อย่างเหลือล้นในส่วนของรถ Corolla Cross รุ่น GRsport รุ่นพิเศษคันนี้ ทั้งในส่วนของ Toyota Safety Sense ที่มีระบบความปลอดภัยแบบเหลือล้นนะครับ ทั้งในส่วนของระบบ PCS นะครับ เป็นระบบป้องกันหรือเป็นระบบ เขาเรียกว่าระบบ ความปลอดภัยก่อนการชนนะครับ ยังมีในส่วนของ LDA มาพร้อมด้วย LTA นะครับ เป็นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงกลับอัตโนมัติ ยังมีในส่วนของระบบ DRCC หรือ Dynamic Radar Cruise Control นะครับ ซึ่งเป็นระบบควบคุมและก็ปรับลดความเร็วได้ถึง 0 กิโลเมตรเลยทีเดียว ยังมีในส่วนของระบบ AHB หรือระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเป็นระบบ Toyota Safety Sense ที่มีให้อย่างครบครัน ยังมีในส่วนของระบบเตือนตำแหน่งจุดบอดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว BSM นะครับ ยังมีในส่วนของตัว RCTA นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวกล้องที่เป็น PVM นะครับ Panorama 360 องศา มาพร้อมด้วยกล้องมองหลังนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่หรือการถอยจอดต่างๆ ก็จะทำให้สะดวกสบายง่ายต่อการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ จุดเด่นนะครับต่างๆของตัวรถในส่วนของรุ่น Corolla Cross รุ่น GRsport นั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งของ 4 จุดเด่นหลักที่ผมจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ มีความเข้าใจแบบกระชับเข้าใจง่ายและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของ 4 จุดเด่นหลักนะครับมาพร้อมด้วยการดีไซน์ภายนอกนะครับการดีไซน์ภายในนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของสมรรถนะในการขี่และที่สำคัญนะครับก็คือจัดเต็มด้วยระบบความปลอดภัยที่เป็นจุดเด่นจุดหลักนะครับจุดขายของ Corolla Cross รุ่น GRsport นั่นเองครับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่บริษัทโตโยต้าเมืองตรังสาขาศรีตรังของเรานั่นเองนะครับหรือโทร 0805641298 นะครับสามารถที่จะเข้ามาทดลองขับหรือสอบถามข้อมูลได้นะครับอย่าลืมนะครับทุกท่านที่รับชมอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของเพจ Facebook นะครับหรือในส่วนของช่อง YouTube ครูสอนใช้รถนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ